เข้าพรรษานี้พักดื่มพักตับจากสสส
วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานการหารือกับคณะกรรมการปฏิรูปโดยเฉพาะเรื่องการศึกษา
ครับ
นายกให้ความสำคัญประเด็นนี้มากแต่แน่นอนว่าเช้าวันนี้มีคดีสำคัญก็คือคดีตัดสินเรื่องของค้ามนุษย์โรฮิงญานะคะหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยเป็นนายทหารด้วยนะคะเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อือฮึ
พูดถึงกรณีที่พนักงานอัยการเนี่ยยื่นฟ้องยื่นฟ้องพลโทมนัสคงแป้นอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษของกองทัพแล้วก็กลุ่มข้าราชการพลเรือนนะคะท่านบอกว่าคดีนี้ไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีผลกระทบกับการจัดอันดับการค้ามนุษย์ในประเทศไทยหรือไม่หากประเมินจากการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่ก็ว่ากันไปตามนั้นล่ะศาลจะตัดสินอย่างไรอันนั้นเป็นหน้าที่ของศาลและกระบวนการยุติธรรมซึ่งพลโทมนัสเองเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะยังมีคนอีกจำนวนมากที่อยู่ในขบวนการค่ะ
เขาเมินจากการทำผิดของเจ้าหน้าที่สถานตัดสินมาไงว่าตามนั้นถ้าเกิดตัดสินถูกก็ถูกตัดสินผิดก็ผิด มันคงไม่ได้ทำมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง มันมีคนอยู่ในกระบวนการตั้งเยอะแยะไม่ใช่มนัสคนเดียวหรอก เยอะแยะไป อืม
ก็คือไม่ได้จะไม่ได้ส่งผลอะไร
ผมไม่ไม่ให้ความสำคัญไอ้เรื่อง กับพีแบบนี้คนเดียวสองคนสามคนโน่นระบบมันเป็นยังไง การทุจริตการเรียกรับผลประโยชน์การค้ามนุษย์มันกี่กี่พวกอะ แล้วเดี๋ยวคุณก็มาตีว่าไอ้ที่เป็นทหาร ทหารมันมีกี่คนมันมีสี่ห้าแสนคนโน่นไอ้มนัสอีกคนเดียว แล้วมันเจ๊งทั้งหมดหรือไงกองทัพมันเจ๊งทั้งระบบหรือไง
อีกแล้วครับท่านไปพูดเรื่องปฏิรูปการศึกษาแต่ว่าที่กำลังพูดถึงนี้คือเรื่องคดีโรฮิงญาจ้ะ
ครับ อ่าใช่ฮะเรื่องค้ามนุษย์มันมีกี่ประเภทมันมีห้ามิติ
ขึ้นไอ้เลยนะอ๋อนะ
อ่า ครับนอกจากนั้นแล้วเรื่องของหัวข้อการปฏิรูปการศึกษาที่เป็นหัวข้อหลักที่วันนี้นายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานประชุมคณะกรรมการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำเพราะว่าการปฏิรูปการศึกษามันคือหัวใจสำคัญในการป่ฏิรูปประเทศด้วย
ใช ถูกต้อง
ซึ่งมันต้องสอดคล้องกันไปกับยุทธศาสตร์ชาติถึงแม้ว่าคณะกรรมการนี้จะไม่ได้ตั้งมาตามรัฐธรรมนูญก็ตามแต่ว่าก็มีกรอบระยะเวลาในการดำเนินการที่สำคัญนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าจะต้องเป็นรูปธรรมสิ่งต่างๆที่นำมาจะต้องนำมาใช้การได้จริงไม่ใช่เพียงแค่หลักการที่เป็นนามธรรมเท่านั้นนะครับเพราะว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่มีการขัดแย้งกันนะครับ
ค่ะ
ลองจับตาดูนะครับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาไทยเริ่มที่จะเห็นมีมิติใหม่ๆเกิดขึ้นจากรัฐมนตรีว่าการท่านนี้ด้วยเหมือนกัน
ต้อง ใช่ค่ะถึงแม้ว่าจะมีโดนต่อต้านเพราะว่าอะไรก็ตามถ้ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคนที่ยังยึดติดระบบเก่าอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ถ้า เปลี่ยนแล้วเนี่ยมันทำให้เด็กของเราเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้นนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องนี้ที่ฉันจะโยนให้คุณบ้าง
ฮะ
ดิฉันจะโยนให้คุณบ้าง
ปฏิรูปหรือไม่ปฏิรูปยังไงแต่ยังไงก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างน้อยๆต้องมีการตรวจสอบ
<laughs> ค่ะ โอ้มันเลยรู้เลยนะคุณว่าวงการซื้อขายต่างๆเดี๋ยวดิฉันจะโดนฟ้องไว้เนี่ยซื้อขายเก้าอี้ต่างๆตามที่มีข่าวออกมาอ่า
มีคนออกมาเปิดเผยแล้วก็อยู่ในคณะสงฆ์
ใช่ ฮะ
ด้วยกันเองนี่นะครับหลังจากที่มีการเปิดประเด็นว่าในวงการสงฆ์ก็มีการซื้อขายตำแหน่งกันเช่นเดียวกันวันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามกับรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามว่าจะดำเนินการอย่างไรจะต้องแก้ไขยังไงหรือไม่
ฮะ ค่ะ ค่ะ
รองนายกวิษณุเครืองามบอกนะครับว่าเรื่องการซื้อขายตำแหน่งในวงการสงฆ์ตั้งแต่ตำแหน่งเจ้าคณะตำบลถึงเจ้าคณะภาคเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานเรื่องดังกล่าว
ค่ะ
และไม่สามารถตอบได้
อ่า
ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบและดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แสดงว่ามีหน้าที่ ต้องรับผิดชอบต้องตรวจสอบได้
อือฮึ อือฮึ <chuckles>
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับประเด็นนี้เกิดขึ้นมาก็เพราะว่าพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
ค่ะ อ่า
ออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
มันมีการซื้อขายตำแหน่งเจ้าคณะตำบล
ค่ะ
ถึงเจ้าคณะภาคจริง
แล้วอย่างนี้พระพยอมจะโดนฟ้องไหมจะโดนใครไปแจ้งข้อหาไหม
ก็ถ้าฟ้องก็ไปพิสูจน์กันในศาล
แล้วจะเป็น
จะได้พิสูจน์กันว่ามันมีหรือไม่มีอย่างไร
เพราะว่าถ้างั้นคุณอะไรนะคุณคนนั้นจะได้มีเพื่อนอ่ะคุณสังสิทธิ์จะได้มีเพื่อน
อันนั้นอันนั้นตำรวจฮะคนละเรื่องกันอันนี้เรื่องของวงการสงฆ์ที่มีการตรวจสอบกันอยู่เนี่ยนะครับ
<laughs> เอาเอาเหรอเอาเหรอ คุณนั่นก็ได้ คุณที่ไปฟ้องภาคแปดอ่ะที่พูดเรื่องภาคแปดอ่ะ
อ่า ฮะ อีกหนึ่งคำถาม
ค่ะ
ที่ผู้สื่อข่าวเดี๋ยวผม
คุณ รัฐวุฒิไปไม่เป็นเลย
ผมเล็บไปเออจะกลับมายังไงดีอีกหนึ่งคำถามที่ผู้สื่อข่าวไปถามกับรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามก็คือเรื่องของประเด็นปัญหาการขายฝากที่ดิน
<laughs> อ่า อ่าอันนี้เรื่องสำคัญ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายฝากที่ดินขายแล้วหลุดแล้วก็มันเป็นชื่อของ
อืม คนซื้ออ่า
เจ้าของเงินคนซื้อในทันทีพอครบกำหนดจะมาขอซื้อคืน
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อไม่ได้ไม่รับโทรศัพท์หายไปมันเลยกำหนดระยะเวลา
หรือไม่ก็
มันก็หลุด
ที่ดินนั้นปรากฏว่าอ้าวคนที่รับซื้อไปเนี่ยเอาไปปล่อยต่อแล้วเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับจะแก้ปัญหาอย่างไรผู้สื่อข่าวไปถามกับรองนายกที่ดูแลฝ่ายกฎหมายรองนายกวิษณุบอกว่าอย่างนี้ครับก็ยอมรับว่าเรื่องของกฎหมายขายฝากต่างๆเนี่ยมันถือว่าเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายที่ทำให้เกิดมีปัญหาอื่นๆตามมาก็อย่างกรณีของการฆ่ายกครัวที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับแต่ท่านก็บอกว่าไอ้กฎหมายเนี่ย
อืม อืม
มันมีการแก้ไขไปประมาณสิบปีที่แล้วซึ่งถ้าหากว่าประชาชนมีปัญหาอะไรมันมีช่องทางสามารถที่จะฟ้องศาลเพื่อขอความเป็นธรรมได้และกระทรวงยุติธรรมก็มีช่องทางในการเยียวยาผ่านทางศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ครับ
ไม่รู้กฎหมายก็แก้ไปแล้วนะครับถ้ามีอะไรเกิดขึ้นวันนี้มันมีทั้งสองฉบับแก้ประมวลแพ่งไปแล้วแล้วอีกอันหนึ่งคือพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรม มันก็มีอยู่แล้วมีอะไรขึ้นมาก็ฟ้องศาลศาลก็วินิจฉัยให้ ครับ
อาจารย์ได้รับรายงานเรื่องซื้อขายตำแหน่งพระไหมครับ ครับ
ซื้อขายตำแหน่งอะไรนะ
พระชั้นผู้ใหญ่
ไม่มียังยังไม่มี
ได้ติดตามเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมไม่ได้ไม่ได้ข่าวเรื่องนี้มาก่อน
แล้วจะมีการติดตามเรื่องนี้ไหมครับ
ยังตอบไม่ถูกเลยฮะ ทำไมมันไปข่าวอะไรที่ไหน
เอ่อพอดีมีข่าวมาว่ามีการซื้อขายตำแหน่ง พระ
ก็สำนักพุทธเองเขาก็คงจะ เป็นเจ้าของเรื่องอยู่แล้วล่ะเรื่องนี้นะผมยังตอบไม่ถูกตอนนี้
นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาถามใหม่
ค่ะ
นะครับ
ส่วนเรื่องของโผทหารนะ ล่าสุดเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีปฏิเสธเรื่องของการส่งโผทหาร ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงการจัดทำบัญชีรายชื่อแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บอกว่าไม่หนักใจค่ะ เพราะว่าทางหน่วยจะจัดรายจัดทำรายชื่อขึ้นมา แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารเหล่าทัพเอาบัญชีที่ทำเสร็จมาตรวจดูหน่อยสิ มาดูหน่อยว่าเป็นยังไงอะไรยังไงไม่ต้องเรียกมาเป็นหน้าที่ของเขา
อืม
ส่วนการแต่งตั้งปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรบอกว่าไม่เป็นไรทำได้ไม่ต้องห่วง <laughs> ไม่มีรายชื่ออยู่ในใจด้วย ท่านว่ายังไงไปฟังเสียงกันค่ะ
ไม่มันจะไปหนักใจอะไรแล้ว เขาทางหน่วยเขาทำขึ้นมา ยังยังผมผมผมไม่ ไม่ต้องเรียกกันเขาก็เขาก็ส่งมาตามหน้าที่ ไม่เป็นไรอะผมทำได้นะ ไม่ ไม่ต้องห่วงอะ ผมทำได้หรอกนะ
มีในใจหรือยังครับท่าน
เอ้ยไม่ต้องมีในใจ มีตามขั้นตอนเขามี นะ คน ใครจะขึ้นใครจะลงก็รู้อยู่แล้ว พวกเรายังรู้เลยใช่ไหม
ท่านยืนยัน
คุณรู้ไหม
ผมไม่ได้ไปนั่งในใจท่าน <laughs> คุณกิติมาไม่ต้องไปช่วยท่านทำท่านทำได้
เอาก็ท่านถามว่าก็ท่านถามว่าคุณยังรู้เลย
อ่า
สื่อยังรู้เลย
ครับ
ไม่รู้หรอกค่ะเดี๋ยวเราฟังพร้อมๆกันนี่แหละค่ะว่าจะเป็นใคร
พักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าต่างประเทศตอนนี้เป็นข่าวดังฮือฮาหญิงสาวชาวซาอุดิอาระเบียที่ถูกดำเนินคดีในข้อหานุ่งสั้นแล้วก็เผยแพร่ภาพลงในโซเชียลมีเดียมันคือฮามากสักครู่มาติดตามครับ